ปัญหานกพิราบก่อกวนนะคะทำให้โรงงานสกปรก เขาจะเรียกเราไปดูพื้นที่โรงงาน พอวันจริงเราก็จะใช้นก2ตัวแล้วก็พนักงาน2คน 1 วันนกจะใช้เวลาทำงานประมาณ4ชั่วโมง ฝึกขว้างเหยี่ยวแล้วก็เรียกเหยี่ยวกลับมาขั้นตอนทั้งหมดนี้หนูใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ 2-3 เดือน เขาสอนหนูในเรื่องความอดทน เวลาเราฝึกเหยี่ยว เราเรียกเขาลงมาเขาจะไม่ลงมา เราก็ต้องรอค่ะจนกว่าเขาจะลงมา การที่เราเอาเหยี่ยวมาทำงานแบบนี้หนูไม่ได้คิดว่าแค่เอาเขามาช่วยหาเงินให้อย่างเดียว หนูก็มีรู้สึกสงสาร ต้องคอยเล่น ต้องพาไปหาหมอ รักษาทำความสะอาดสถานที่ที่อยู่อาหารการกิน เขามีความสำคัญต่อบ้านหนูมากๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดเขาไปครอบครัวหนูอาจจะยากลำบาก เขาเป็นเหมือนคนพิเศษภายในครอบครัวบ้านหลังนี้ค่ะ อนาคตนะคะหนูอยากจะเป็นสถาปนิกหนูรักในการออกแบบบ้าน แต่ว่ายังไงหนูก็ยังมีความคิดที่อยากจะเลี้ยงเหยี่ยวควบคู่ไปอยู่ค่ะ เพราะว่าตื่นมาตอนเช้าหนูก็เจอเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขา เขาก็เหมือนเป็นคนพิเศษในครอบครัวหนูอะค่ะ จะสู้ต่อไปเพราะว่าหนูตั้งใจจะเป็นเทรนเนอร์เหยี่ยวมือหนึ่งให้ได้เลยค่ะ